ว้าวดูเครื่องบินดิอันนี้อะไรวันนี้เขาชื่อเทพใจดีนะคะเนี่ยเขาชื่อ dd.dog สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านายจะพาวัยรุ่น <laughs> มาเที่ยวช่างชุ่ยนะคะ มีเตี๋ยวเรือบินตลาดสุข เปลี่ยนมือช่างชุ่ย เรามาดูกันว่าช่างชุ่ยมันจะชุ่ยขนาดไหนนะคะ นี่ป้านายอยู่แถว ถนนแถวเนี้ยถนนที่จะไปตลิ่งชันเนี่ยนะ นี่เตี๋ยวเรือบินก็มี ว้าวดูเครื่องบินดิ ถ้าด้านโน้นก็จะเป็นถนนปิ่นเกล้านะคะมาได้ถ้ามาด้านนี้ก็บางกรวย เส้นที่เลียบทางด่วนนะคะเลียบทางรถไฟ เสื้อผ้ามือสอง โอ้เครื่องบินใหญ่มาก จะถามว่าเครื่องบินนี่เขาทำอะไรคะ
ร้านอาหารครับข้างใน
อ๋อเป็นร้านอาหารเหรอโอ้ ขอบคุณมากไม่เคยเข้ามาเลย
อ๋อ
แล้วทำไมเขาเรียกช่างชุ่ยคะ
อ๋ออันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะ
<laughs> ขอบคุณครับแล้วขายดีไหมคะนี่
ก็พอได้ครับผม
เสื้อสวยๆเนาะขอบคุณครับอ๋อข้างบนเป็นร้านอาหาร
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราต้องมานี่สักวัน ขอบคุณนะคะ เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้น นี่ นี่เธอนี่ก็สวยนี่เห็นไหม
อันนี้ผ้าลินินนะ
HM ด้วยเนี่ย
อันนี้เสื้อ
อ๋อนี่เขาเรียกช่างชุ่ย จะมีพวกเสื้อผ้ามือสองมือหนึ่งขาย บางคนคนอยู่กรุงเทพคงเคยมาแล้วแต่ป้านาย <laughs> ยังไม่เคยมาเดินเลยค่ะเนี่ย ว้าวสวยๆทั้งนั้น มารีไปไหนแล้ว ที่นี่เป็นกางเกงเหรอ อ๋อ มีสไลเดอร์ด้วย
ว่าชอบเสื้อยืดดำอ่ะ
<laughs> 60 บาท มีดนตรีด้วย
ได้นะคะ
มีเพลงฟัง ร้านอะไรคะ Olive Kitchen เปิดเสียงแล้วค่ะ มีดนตรีด้วย
แม่เสียดายอ่ะ นั่งกินเบียร์ซะหน่อย
ไปสิ มีช่างเนยด้วย
ยังอยู่กับบทเพลงแห่งความรักอยู่นะครับผม เรารู้จักความรักใช่ไหม
โกดังสุขช่างชื่อ เลือกเป็นโกดัง สินค้ามือสอง เข้าไปดูไหม จัง แม่เสื้อผ้าตัวสวยๆตัวละ100
ว้ายแรงมาก
เนี่ยตัวละ60 บาท
ใคร หายบ่อย
เสื้อกันหนาว สวยๆ159กระเป๋า
เป่างามเนาะ
กระเป๋าเยอะแยะเห็นไหม
อันนี้มือหนึ่ง
นี่สวย
ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย
มีกาแฟมีน้ำเปล่า
เลือกได้เลยนะคะราคารถจากป้าย
อันนี้เท่าไหร่คะ
ใบนี้นะคะ เซลล์ลงไปอีกอะค่ะ350ใบนี้ก็เหลือ300อะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ สวยๆทั้งนั้นเนาะ
ใช่ค่ะด้านหลังก็มีนะคะเป้
ค่ะ
อันนี้ก็มีเป้หนังด้วย เดินทางก็มี ใบข้างหน้านั่นเหลือลดเหลือ100เดียวเอง
ค่ะ
กระเป๋า
กระเป๋า ใครทำงานเสื้อผ้ากระเป๋าสวยๆเลยค่ะเนี่ย ช่างชุ่ยนะคะชื่อช่างชุ่ย
จะเป็นผ้า
ดูที่กระเป๋าสวย
สำอางได้
นั่นก็สวยนั่น
เป๋าตังค์เอาไปใส่บัตรก่อน
อืม
อันนี้ลดจากป้ายเซลล์380
วันแรกที่เอามาน่ารัก แรกอ่ะทำไม่แพงเนาะ300นะ
เนี่ยอันเนี้ยควรมีไว้เลย
อืม
อันนี้จะเป็น
ซื้อเถอะของสวย
เป็นมือสอง
มีสายด้วย
อืม
เนี่ย จะมียิปแซงกับลาคอสอันนี้ก็300
เอาไว้เวลามาเดินเที่ยวแบบ
จะดี
เป๋ามือสองสวยๆของแท้
ก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้มือสอง
ใช่ค่ะ ใช่
เสื้อสวย
อืม ข้างในสวยๆทั้งนั้น มีกระเป๋า เป๋ามือสองสวยๆ เป๋ารองเท้ามีหมด ที่นี่รู้สึกว่าของจะเกรดดีหน่อยนะคะ แบรนด์เนม เสื้อสวยๆ เสื้อกล้าม เห็นไหมชุดน่ารักเด็กๆ เป็นร้านกาแฟก็เยอะนะคะ ครัวช่างเป็นชื่อช่างชุ่ย นี่คือช่างเนย ช่างเนยก็ทำขนม อาหาร เป็นสถานที่เที่ยวแห่งหนึ่งของ ชาวกรุง ตรงนี้เป็นฟิตเนส 57 เชียงไฮ้ ช่างชุ่ยแกลเลอรี่อ๋ออ่านว่าช่างชุ่ยแกลเลอรี่อันนี้อะไร <laughs>
เทพมิลินมันจะเป็นเทพที่แบบ
บรรยากาศน่าเดิน น่าเดินน่าเที่ยว โอ้ต้นก้ามปูนี่ใหญ่มากเลย อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะก็คือ เขาถึงตั้งชื่อว่าช่างชุ่ยนะก็คือช่างทำอะไรแบบ ชุ่ยๆมั้งคะแต่ว่าดูก็เป็นศิลปะ ดูอ่างล้างมือเขา แล้วก็เอาเศษไม้เศษอะไรมาทำนะคะ แล้วก็เป็นห้องน้ำนี่ละมั้งคือชื่อว่าช่างชุ่ยค่ะเห็นไหม ชุ่ยสมชื่อ นี่ก็มี ช่างชุ่ยแกลเลอรี่ อ๋อนี่ไงเขาก็จะเอาไม้ คือ มาแปะใส่ไปเรื่อยแหละไม่มีระเบียบ <laughs> ก็คือทำแบบชุ่ยๆแล้วก็สวยดีนะคะ นั่นก็ใช้สังกะสี ช่างเนยแอดปิ่นเกล้า ร้านใหญ่ ย่างเนยอ๋อนึกว่าช่างเนย ย่างเนย นี่คือร้านไอติม เขาชื่อไอ ศติม นี่แหละที่นี่ก็เรียกว่าช่างชุ่ยนะคะ แมวน่ารัก ใคร โอ้นี่คืออะไร อ๋อ อันนี้เขาชื่อเทพใจดีนะคะเนี่ย น้องๆเข้ามาเสี่ยงเซียมซี ชื่อว่าเทพใจดี มาเสี่ยงเซียมซีก็ได้ใบทำนาย ขอให้โชคดีนะคะ ก็มีร้าน มีบาร์ มีอะไรก็มีดนตรีพวกซองเยอะเลย ช่างชุ่ยนะคะ Restaurant and Cafe
หมาตัวใหญ่
เปิด 11 โมงถึง
5 ทุ่ม
11 โมงกลางคืนถึง 5 ทุ่ม
นี่ดูดู
หมาตัวเริ่มเลย
หมามันมี
เนี่ยวัยรุ่นเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา อ๋อ ก็ชื่อ dd.dog <laughs> นี่ไงก็ชื่อช่างชุ่ย
ปลาหมึก
นี่เราง่ายๆ
ช่างชุ่ยก็คือช่างเอาแปะไปเรื่อย
ตัวใหญ่เนาะ
ใช่ กองลาว
เนี่ยช่างชุ่ย มีร้านนวดร้านทำเล็บ เดี๋ยวนี้เขาจะมีร้านแบบ เปิดขายของมือสองอะไรพวกนี้เยอะเลย ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นเสื้อผ้าอะไรที่มียี่ห้อแล้วก็ค่อนข้างดีหน่อยนะคะ ก็มานั่งดื่มเบียร์ชิลๆ ถ้าใครจะขึ้นไปร้านอาหารที่เป็นเครื่องบินก็ขึ้นตรงนี้นะ
จะเริ่มต้นใหม่ รักฉันไว้ที่เดิมจะได้ ไหม แม้ในตอนนี้เธอจะไม่รัก ใคร รักฉันไว้ในใจเธอก่อน นะ ฉันยังพร้อมจะ
นี่แหละคือช่างชุ่ย <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามป้านาย อย่าลืม Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ